อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์อียอนบอกใช่เปล่าฉันไม่ได้แคร์เธอฉันจะลบความทรงจำออกจากหัวสมองเธอต่างหากว้ายตายแล้ว sis ขาแหมเมามอยเล่นมุกเล่นใหญ่กันมาขนาดนี้ แน่นอนว่า อี พี นี้นะคะ ในรายการดูค่ะ sis วันนี้ค่ะ เราจะมารีวิวซีรีส์ที่หลาย ๆ คนนะคะ อยากจะไปนั่งจ้องตากับพระเอก กับตำนานรักจิ้งจอกเก้าหางหรือ Tale of the Nine Tails นั่นเองจ้า ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เมื่อซิสทิปได้เอ่ยปากเอ่ยชื่อออกมาทุกคนจะเริ่มอ๋อบางคนดูแล้วแต่บางคนเนี่ยอาจจะเก็บไว้ใน list ก็เป็นว่าที่ซิสทิปอะเลือกดูเรื่องนี้เพราะอีดงอุกอีกแล้วจ้า จริงๆ โดนเขาตกเริ่มแรกอะ Touch Your Heart ก่อน แล้วฉันน่ะค่อยกลับไปย้อนดูกอบลินแต่จริงๆอะหลายๆคนก็รู้จักดงอุกมานานมาก ตั้งแต่ยุคบุกเบิกเกาหลีบ้านเราอะก็เรื่อง My Girl ก็จะเป็นแบบบุกเบิกตำนานเกาหลีบ้านเราเหมือนกันซึ่งอีดงอุกก็อยู่มานานตั้งแต่ตอนนั้นเลย แต่ว่าช่วงนี้เปรี้ยงสุดๆกลับมาดังอีกรอบแล้วแบบทุกคนพูดถึงอะคือการเป็นลุงยมทูตในกอบลินจนมาเรื่องเนี้ยก็เลยทำให้เขาอะเหมือน peak ต่อเนื่อง คนก็จะยังอยากดูซีรีส์เขาอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะคะ เรื่องราวย่อๆคร่าวๆก็ตัวพระเอกหรือว่าอีดงอุกเนี่ยรับบทเป็นอียอนค่ะเขาอะเป็นปีศาจจิ้งจอก ซึ่งมันมีตำนานเรื่องนี้จริงๆ พอเป็นในเวอร์ชั่นของอีดงอุกก็มีการปรับเปลี่ยนมีการเล่าใหม่ในอีกมุมนิดนึงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอใน part อดีตที่เขาเป็นปีศาจจิ้งจอกกลับมา part ปัจจุบันข้ามมาเป็นร้อยร้อยปีอะตัวเขาก็ยังเป็นปีศาจจิ้งจอกอยู่นะ แต่ว่าปะปนอยู่กับผู้คนในเมืองคอยแบบขจัดเหล่ามารร้ายคนที่ไม่ดีให้ออกไปจากโลกจากสังคมนี้นั่นเองค่ะในขณะเดียวกันค่ะนำ จี อาร์ โปรดิวเซอร์รายการทีวีที่กำลังหมกมุ่นสุดๆ อยู่กับการค้นคว้าหาตำนานโบราณ และพยายามเสาะหาสิ่งที่พิเศษเนี่ยไปออกโชว์ในรายการทำให้เธอเนี่ยได้มาสะดุดกับออร่าของอียอน ที่เวลาอียอนออกในแต่ละฉากจะมีร่มติดไม้ติดมือมาด้วย ตัวนำ จี อาร์ เองนะคะ จึงเคลือบแคลงใจในความเป็นตัวเขาอยู่ตลอดเวลา ว่าผู้ชายคนนี้เป็นอะไรกันแน่ และการมาจุติบนโลกของอีรังค่ะ อีกหนึ่งปีศาจจิ้งจอกเก้าหาง น้องชายคนละแม่ของอียอน กลายเป็นสิ่งที่ส่งสัญญาณอันตรายต่อโลกมนุษย์ค่ะ ซึ่งตัวอีรังเองเนี่ยได้ถูกปลูกฝังให้มีความกล้าได้กล้าเสีย และรู้จุดอ่อนของมนุษย์ที่มักจะอ่อนไหวกับสิ่งเย้ายวนใจได้อย่างง่ายดาย การต่อสู้ของพี่น้องที่มีจุดเป้าหมายต่างกันจึงได้เริ่มต้นขึ้นในซีรีส์ Tale of the Nine Tailed นั่นเองค่ะแหมดูเรื่องย่อไปแล้วนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็อยากติดตามเพราะว่าค่อนข้างแปลกใหม่เนาะฉีกแนวจากซีรีส์เกาหลีเดิมๆที่เราอาจจะเคยเห็นหรือว่าเคยดูกันมาบ้างนะคะ ซึ่ง point หลักของเรื่องนี้เนี่ยท่านผู้กำกับเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าปกติทุกวันนี้เราจะชอบดูหนังเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่มีพลังพิเศษอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เลยทำให้เขาเนี่ยไปทำการบ้านว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีให้ทางฟากฝั่งเกาหลีซีรีส์เกาหลีเนี่ยจะแบบมีพระเอกที่เป็นในแง่ของความแบบมีพลังเหนือมนุษย์ เป็นฮีโร่ได้ในฟากฝั่งเกาหลีก็เลยเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครใน Tale of the Nine Tailed นั่นเอง เรื่องเนี้ยทุกคนน่ะเทใจสุดเลยอะไปกับคิมบอมทุกคน เป็นความสัมพันธ์หลักของซีรีส์เรื่องนี้เลยสำหรับซิสทิปนะรู้สึกว่าเออเราอินกับความสัมพันธ์ของพี่น้องคู่นี้มากที่สุด แล้วคนเล่นดีมากเหมือนเป็นพี่น้องกันจริงๆจนทำให้ฉันน่ะไปดูเบื้องหลังเลยว่าเอ้ยเขาสนิทกันแค่ไหน ซึ่งเบื้องหลังอะเขาก็เป็นพี่น้องที่แบบน่ารักอะดีต่อกันมากเลยอะเธอฉันอยากให้เธอไปดูลด สำหรับเหตุผลที่ต้องดูนะคะที่ sis ทิปเนี่ยอยากจะป้ายยาทุกคนให้มาดู Tale of the Nine Tailed เวอร์ชันที่ดงอุกแสดงนะคะหนึ่งเลย ก็คือมันจะมีความเป็นแฟนตาซีแฟนตาซีเนาะเป็นอีกหนึ่งตำนานที่หลายๆคนอาจจะได้ยินคำกล่าวขานมามากมาย แต่ว่ามาเล่าใหม่ในเวอร์ชันของปัจจุบันนะคะ เมื่อก่อนนี้เนี่ยพวกตำนานรักปีศาจต่างๆ เราจะคุ้นเคยว่าเออต้องเป็นปีศาจผู้หญิง แปลงกายมาล่อลวงชายหนุ่มที่คิดไม่ดีเนี่ยไปกินตับไปลวงไส้ไปคว้านหัวใจอะไรอย่างนี้ แต่ใน Tale of the Nine Tailed นะคะดงอุกเนี่ยรับบทเป็นอียอนก็คือเป็นท่านปีศาจจิ้งจอกเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเทพที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะคอยปกป้องรักษาพื้นป่าของเขา ดูแลสัตว์นานาชนิดต่างๆ พืชไม้ป่าพันธุ์ต่างๆ จนมายุคปัจจุบันค่ะ เขาก็มีพลังพิเศษ ปกป้องโลกใบนี้ ใครที่คิดไม่ดี ใครที่เป็นตัวร้ายเป็นคนร้ายเนี่ย เขาก็จะคอยแอบจัดการให้อยู่เงียบๆ ก็เหมือนเป็นผู้พิทักษ์ความดีในโลกปัจจุบันเหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่อย่างหนึ่ง แต่ในความดีนั้นอียอนไม่ได้ฆ่าลวงตับควักไส้ใดๆ เหมือนในตำนานสมัยก่อนที่เราเคยได้ยิน แต่เขาว่าชอบกินไอติมช็อกโกแลตมิ้นท์มากๆ จนทำให้หลายๆ คนที่ดูเรื่องนี้เนี่ยอยากจะไปลองกินบ้างว่าเอ๊ะช็อกโกแลตมิ้นท์ที่เกาหลีเนี่ยมันมีดียังไงทำไมพระเอกถึงได้ติดงอมแงมขนาดนั้นนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะก็ถือว่าเป็นการแหวกแนวเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้หลายๆคนดูเพราะว่านอกจากความเป็นแฟนตาซีแล้วนะปกติอะเวลาเราดูซีรีส์เกาหลีเวลาพูดถึงอดีตก็จะเป็นหนังย้อนยุคไปเลยพอสมัยใหม่ก็จะเห็นความเป็นใหม่ใหม่เทคโนโลยีใหม่ๆของเกาหลีใช่ไหมคะแต่เรื่องนี้เหมือนเอาทั้งอดีตกับปัจจุบันอะมา mix กันอย่างลงตัวมากๆเพราะว่าด้วยตัวเนื้อเรื่องอะค่ะตำนานเนี่ยมันก็ต้องเล่ามาว่าทำไมพระเอกถึงพลัดพรากจากนางเอกแต่พอพลัดพรากในยุคอดีตตอนนั้นน่ะทำไมพระเอกถึงต้องรอมาเป็นร้อยปีเพื่อที่จะมาเจอนางเอกในเวอร์ชันปัจจุบันแล้วพอเจอกันนางจะจำได้ไหมนางปลดล็อกยังไงแล้วมีใครในโลกปัจจุบันที่มันไปโผล่ในโลกอดีตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยทำให้แบบเออก็เป็นความสนุกหยุดดูไม่ได้สักตอนถ้าข้ามไปสักตอนนะจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครอะไรหายไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งข้อแหมพอเป็นซีรีส์แฟนตาซีก็ต้องพ่วงมากับความเป๊ะปังอลังการของ ซี จี นะคะ ซี จี เรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้าง create มากเรารู้เลยว่าทีมเบื้องหลังเขาทำงานกันโคตระหนักนะทุกคนกว่าจะเห็นลายเส้นต่างๆได้ชัดขนาดนั้นอะถ้าเห็นชัดๆเลยเนี่ยจะเป็นเกล็ดงูใช่ไหมที่จะโผล่บนตัวนางเอกซึ่งเหมือนจริงมากเลยอะจับปุ๊บงูขึ้นหรือว่าตัวร้ายที่อุบไปก่อนว่าจะเป็นใครแต่เอาเป็นว่ามันจะมีตัวร้ายที่โผล่ออกมาแล้วแบบเฮ้ยมันแบบน่ากลัวโอ้เขาสามารถทำ ซี จี เกล็ดต่างๆให้มันดูน่ากลัวได้ให้สมกับความเป็นปีศาจร้ายที่มาโผล่ในโลกมนุษย์นะคะส่วนฟากฝั่งของพระเอกเนี่ยเขาก็ยังคงไว้ซึ่งความหล่อหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยต้องเห็นอีดงอุกเป็นหมาจิ้งจอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงขั้นกลายร่างเป็นหมาโบ๊ะขนาดนั้นนะคะนางก็จะมีกิมมิคมีร่มสีแดงอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกหนึ่งจุดนะที่ต้องชื่นชมมากๆเวลาทุกคนดูเรื่องนี้จบจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการทำภาพของเขาอะมันดีมากเลยอะทุกคนเช่นฉากที่นางเอกอะตกมาจากคอนโดแล้วพระเอกแบบวืดลงมารับกลายเป็นภาพโปสเตอร์ในซีรีส์เรื่องเนี้ยเธอทำดีมากจนเหมือนจริงสุดๆเลยอะก็เลยต้องขอชื่นชมเลยทีม production ทีมผลิตของฝั่งเกาหลีแบบมันเป็นแล้วลงตัวมากเลยเธอต้องไปดูเรื่องนี้ค่ะ Gossip ฟากฝั่งของนักแสดงบ้างดีกว่า ข้อแรกพูดถึงดงอุกละกันเพราะว่าหลายๆคนน่ะก็คือรอชื่นชมผลงานเขาอยู่แล้วนะคะ เริ่มมาเนี่ยก็คือเล่าไปแล้วเนาะว่าเขาว่าดังมากจาก My Girl แล้วก็อยู่มานานแทบจะเกือบเกือบยี่สิบ ปีแล้วนะ จนกลับมา peak สุดๆ ถือว่าเป็นผลงานที่เป็นภาพจำของเขาเลยก็ได้ก็คือ Goblin ใช่ไหมคะ เป็นลุงยมทูตเออตอนนั้นก็จะมีคู่จิ้นอย่างยูอินนาเนาะที่ทำให้พ่วงมาเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งอย่าง Touch Your Heart อะไรอย่างเงี้ยเรื่องนั้นก็แนะนำนะแบบดงอุกหล่อที่สุดแล้วเรื่อง Touch Your Heart อะจริงๆ ก็หลายๆคนก็เลยเออรอชมซีรีส์ในแต่ละเรื่องเพราะว่าหลังจากที่เล่นพวกหนังรักอะไรเงี้ยหลังๆเนี่ยเขาก็จะไปรับซีรีส์แนวดราม่าชีวิตมากขึ้น เช่น Life อย่างเงี้ยที่เป็นคุณหมอเอออันนั้นก็จะดูขรึมๆ หรือว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยที่แบบพลิกบทบาทเขาไปเลยอ่ะเออก็มีเยอะเหมือนกัน จนกลับมา Tale of the Nine Tailed เนี่ยก็จะได้เห็นในแง่แบบความรักความหล่อผมสีแดง แล้วก็ปากอมชมพูและผิวกายขาวๆของเขานั่นเองว้าวส่วนอีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คิมบอมนั่นเองทุกคนเป็นซีรีส์ในรอบน่าจะสัก สี่ ปีได้เนาะหลังจากที่คิมบอมเขาปลดประจำการมานะคะ จนมาเรื่องเนี้ยที่เขาโผล่มาฉากแรกอะแล้วมันกลายเป็นไวรัลใน Facebook กันเยอะมาก ฉากที่เขาเป็นเด็กเนิร์ดก่อน เสร็จปุ๊บก็ว้าปุ๊บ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 ใช้พลังพิเศษในการกลายร่างมาเป็นปีศาจจิ้งจอกที่แบบกวนๆดูร้ายๆดูเพลย์บอยนิดๆอะไรอย่างเงี้ยคิมบอมทำได้ดีมาก เอาจริงๆนะ อันนี้รีวิวจากซิสทิปเองซิสทิปไม่เคยดูซีรีส์ใดๆของคิมบอมเลย แค่รู้ว่าเขาดังมาจาก เอฟ โฟร์ แล้วก็เออก็ไม่ได้ติดตามอะไร จนกลับมาดูเรื่องเนี้ยบอกเลยว่าเขาเก็บ detail การแสดงดีมาก จนทำให้เราอ่ะมีทั้งความหมั่นไส้ มีทั้งความเอาใจช่วยว่าจะกลับไปดีกับพี่ได้ไหม และเอ็นดูอ่ะว่าเป็นน้องที่รักพี่แต่มันเป็นการแสดงความรักแบบงงๆของน้องคนนี้อะไรอย่างเงี้ยดูแล้วก็แบบโอ้อยากติดตามผลงานเขาต่อ ซึ่งตอนนี้ก็มี Law School ต่อนะคะ ก็ให้ทุกคนได้ไปติดตามผลงานของคิมบอมต่อเนื่องกันเลย ส่วนฝั่งของนางเอกนะคะ ก็คือสาวโจโบอา ก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆเขาเข้าวงการตั้งแต่สักปี สองพันสิบเอ็ด เนาะแล้วก็เล่นซีรีส์มีทั้งบทเล็กบทใหญ่มาเรื่อยๆ จนทำให้โด่งดังมากขึ้นเออนะจากเรื่อง Goodbye to Goodbye แล้วก็ My Strange Hero ที่คอซีรีส์เนี่ยค่อนข้างชอบมาก แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงเป็นวงกว้าง จนเราคิดว่าน่าจะเปรี้ยงสุดคือ Tale of the Nine Tailed นั่นแหละที่มาเล่นกับอีดงอู บทบาทแล้วก็ทำได้ดี แล้วก็ด้วยความที่พ่วงเนาะความรักจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็โจโบอาก็ทำได้ดีมากเลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ชื่นชมกับซีรีส์เรื่องนี้นะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิวซีรีส์ Tale of the Nine Tailed ตำนานรักจิ้งจอกเก้าหางที่เราได้กลับมาเห็นดงอูกลับมาเห็นคิมบอม แล้วก็โจโบอาร่วมแสดงด้วยกันแบบนี้นะคะ ก็หลายๆคนน่าจะชอบนะ เพราะว่าสรุปแล้วเนี่ยซิทิปเองประทับใจซีรีส์เรื่องนี้ จากในแง่ความสัมพันธ์ของความเป็น Family เป็นครอบครัวเออยกตัวอย่างเช่นอียอนกับอีรังนี่แหละเป็นอีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่เราอะ move on จากเขาไม่ได้เลย ถ้าใครได้ไปดูนะดูไปก่อน แล้วฉากในป่าเออจะทำให้คุณนะตกหลุมรักพี่น้องคู่นี้เสมือนเขาเป็นพี่น้องกันจริงๆเลยอะเออประทับใจมากจริงๆ หรืออีกหนึ่งตัวละครนะคะก็คืออีรางกับเจ้าหมาดำเออไปติดตามกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความรักของทั้งคู่เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็แอบ spoil คร่าวๆว่าเหมือนเขาจะมีอีกหนึ่ง part แยกออกมาของ อีรังกับเจ้าหมาดำเออที่แบบมันน่ารักอ่ะเออก็เดี๋ยวไปรอติดตามกันทุกๆ part ที่เขาออกมากันละกันนะคะเรื่องนี้ซิสทิปเลยขอให้ห้าดาวเต็มๆเลยเพราะว่ามันค่อนข้างครบทั้งในแง่ของแฟนตาซีการเอาตำนานมาเล่าเรื่องของนักแสดงรวมไปถึงเนี่ยเรื่องความสัมพันธ์ที่มันแน่นแฟ้นมากๆของอียอนแล้วก็อีรังนะจ๊ะใครจะให้กี่ดาวยังไงหรือจะคอมเมนต์อะไรใดๆก็เมาท์มอยมาในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ อี พี นี้ซิสทิปไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ